ไอเสียงฟีดยาวๆนี่คืออะไรครับเทอร์โบอ่ะ
เสียงดูดลมกับเสียงท่อรถนะ
อ๋อ อันนี้พักพักไม่เหมือนไม่ใช่พักเดิมอะครับ พักกลางอะ
ใช่ไหม
แต่คันเร่งติดเท้าขึ้นเยอะ เหมือนขับรถเก๋งมากขึ้นอะ เพราะตอนแรก รถดีเซลมันจะหน่วงหน่วงหน่วงหน่อยใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าอันนี้รู้สึกมันมันไวขึ้น
สวัสดีนะนะนะครับที่ติดตามนวุฒินะครับวันนี้ ทีแรกมีโปรแกรมจะไปโคราชนะฮะแต่ว่าไม่ได้ไปนะครับให้พี่ไปแทนนะครับ เดี๋ยวนี้นะนวุฒิพามานั่งรถออไม่ใช่ All New สิวันนี้เป็นไททัน วี จี นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตัวแรกนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติสี่สปีดนะครับแล้วก็ รุ่นนี้มีแป๊บเดียวนะมีรถแค่หกประมาณหกเดือนแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวห้าสปีดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นซอฟต์แวร์ตัวแรกนะครับเบอร์กล่องศูนย์หนึ่งนะ รหัสซอฟต์แวร์ศูนย์หนึ่งนะครับ ใครที่ใช้ไททันตัวออโต้สี่สปีดรุ่นนี้ หรือปาเจโร่ก็ตามนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของเกียร์กระตุกแล้วก็ไม่เนียนนะครับ อันนี้ถ้าใช้อยู่แล้วดูไลฟ์นวุฒิอยู่นะครับ อลองไปเช็ค ซอฟต์แวร์กล่องตัวเองนะครับว่าเป็น ตัวไหนนะ ถ้าเป็นศูนย์สองเนี่ยมันก็จะมีการปรับปรุง ซอฟต์แวร์กล่องหลักขึ้นมาแล้วนะครับ เกียร์ก็จะต่อเนียนขึ้นขับดีขึ้นนะครับ คันนี้ของเดิมเป็นซอฟต์แวร์ปีศูนย์หนึ่งนะครับ ตอนนี้พอ remap แล้วก็เลยอัพซอฟต์แวร์ให้เป็นศูนย์สองนะครับ ตอนนี้ก็มาลองกันอยู่รุ่นนี้จะมีปัญหา เยอะนิดนึงสำหรับคนที่ ใส่กล่องพ่วงเลย นะกับรถใต้สะพาน หรือว่า remap นะครับเดี๋ยวกลับสะพานแล้ววิ่งไปงู อ่า เพราะว่ารุ่นนี้ถ้าจูนแรงดันเยอะเกียร์จะกระตุกนะครับ เกียร์จะกระตุกหรือว่าถ้าโหลดจูนโหลดเยอะเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องเกียร์กระตุก แรงนะครับเกียร์กระตุกแรง ต้องไป learn กล่อง learn เกียร์กันบ่อยๆนะฮะ อันนี้นะครับด้วยตัว เรามี ทีมงาน remap นวุฒิมีเฟิร์มแวร์ของมิตซูทุกตัวนะฮะทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยสิบหกนะ ไททันหนึ่งร้อยสิบหกไททันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบหรือว่าจะเป็น วี จี นะครับ สี่ เอ ที ห้า เอ ที มีเฟิร์มแวร์กล่องหลักทุกตัวนะครับรวมทั้ง MIVEC ด้วย MIVEC ก็จะมีเบอร์ ของกล่องเนี่ยซอฟต์แวร์ ต่างกันเหมือนกันนะฮะรู้สึกจะเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะผมจำไม่ผิด อันนี้ก็มาลองหลังจาก remap เรียบร้อยนะครับก็มี step ใช้งานนะ ขับสนุกไม่มีการจูนอะไรเพิ่มนะครับแค่ปลดนู่นปลดนั่นปลดนี่นิดหน่อย นะครับ นี้ก็มาลองรถกันอยู่ในพระรามสองนะครับ อากาศกำลังอุ่นๆเลยนะฮะ
เนี่ยอุ่นร้อนจัดเลย
<laughs> น้ำร้อนจัด นะครับก็พามานั่งรถเล่นกัน เมื่อคืนก็สี่ทุ่มนะ เดี๋ยววันนี้มาบ่ายๆหน่อยนะฮะ นะครับ
มันตัดรอบสี่พันอ่ะนะหรือสี่พันห้าเมื่อกี้ดูไม่ทัน
มาจะสี่พันว่าเกียร์โต้
น่าสี่พัน
ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะเปิดห้าพัน
แต่ควันน้อยกว่าเดิมๆด้วยนะ
เกียร์มัน ก็ บูทมันติดเร็ว บูทถ้าเท่าเดิมครับไม่ได้เปิดเพิ่มนะฮะ ก็พามานั่งรถดูนะฮะ เป็นเป็นไงบ้างนะ
อ๋อติดคันเร่งติดตีนเยอะขึ้นมากเลย feeling เหมือนขับรถเบนซินอะ ปกติตอนแรกมันจะหน่วงๆใช่ไหมแบบเวลาเราแตะๆแล้วมันจะแบบมันจะมีจังหวะรอแป๊บนึงอะแต่อันนี้เหมือนเรา
ครับ
ขับเลี้ยงไม่ต้องคิดอะไรเท่าไหร่อะ ออกได้เลยฮะ
รุ่นออกได้เลยครับดูฝาเดียว รุ่นนี้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับรุ่นนี้จะเป็นเฟืองท้าย สี่จุดหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ สามจุดเก้า เหมือนตัว ห้า สปีดนะครับ รอบค่ารอบเครื่องเขาจะสูงนิดนึง นะครับแล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
แป๊บเดียวร้อยสี่แล้ว
ใส่ ใส่ยางใหญ่อะใส่ยางใหญ่ได้ดีรุ่นนี้ เพราะว่า ในกลุ่มเล่นกันยาง สามสาม ยังได้เลยนะครับสำหรับคนที่ ต้องการ อัพขนาดยางนะฮะรุ่นนี้เฟืองท้าย สี่จุดหนึ่ง นะครับ ออโต้ สี่ สปีดนะครับของไททันตัว วี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ออโต้ สี่ สปีดเฟืองท้าย สี่จุดหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ สามจุดเก้า เหมือนตัว ห้า สปีดนะครับ รอบเครื่องมันจะกวาดกวาดเร็วหน่อยนะฮะรุ่นนี้
ขึ้นเร็วอยู่
นี่ก็เป็นเส้นพระรามสองนะครับเมื่อกี้แป๊บเดียวก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะล้อยางใหญ่ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับออโต้สี่สปีดตัวนี้เฟืองท้ายมันใหญ่ แล้วถ้าใส่ยาง เอ ที นะหรือยางมัดเนี่ย เวลายูเทิร์นกลับรถเร็วๆนะครับรอบมันมาเร็วนะ torque มันมาเร็ว
เอียดอาร์ เอียดตลอด
มันจะ ฉกเอานะท้ายมันจะสลิปเอานะครับอย่างนี้ต้องระวังนิดนึงถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ นี่ก็พามาลองเส้นพระรามสอง ควันน้อยกว่าเดิมๆเดิมมีควันนะรุ่นนี้ วี จี
เจอควันควันดำปีเลยอ่ะเรียกว่าปั๊มสายอ่ะ
รถปีสิบมันต้องเช็คเฟิร์มแวร์กล่องครับ ต้องเช็คเฟิร์มแวร์กล่องก่อน จำไม่ได้ครับตอนหลังเนี่ยเริ่มมาไล่เช็ครถลูกค้านั่นแหละ ว่ารถใครเฟิร์มแวร์เก่าก็จะเรียกลงเฟิร์มแวร์ใหม่ให้นะครับ อันนี้เฟิร์มแวร์ปีตัวศูนย์สองนะ ซอฟต์แวร์กล่องศูนย์สองนะไม่ใช่ศูนย์หนึ่งของติดรถเป็นศูนย์หนึ่งนะไม่ได้อัพนะแสดงว่าผมไม่แน่ใจว่า ไม่ได้เข้าศูนย์ไม่อัพหรือว่าที่ศูนย์ไม่ได้อัพให้อะไรหรือเปล่าเพราะบางทีเจ้าของรถก็ก็ไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
กลับรถแถวไหนดีครับนะ
อ่าปอโตชิโน่เลย
โอเค
นี่ครับ
เซ็นทรัลมหาชัยนะ
ใช่ใช่ครับ เพราะไอ้ตรงนี้มันปิดเมื่อคืนมามันก็ปิด วิ่งยาวไปนู่นเมื่อคืน
พระรามสองเนี่ยไปหยุดเปิดเราไม่รู้อ่ะ เออเร่งแซงดีขึ้นเยอะ นี่แค่คันเร่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ตายแล้วจะเราจะกลายเป็นคนขับรถเร็ววะเนี่ย
<laughs> สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับว่า สี่ออโต้นะฮะสี่สปีดนะ map กันอาวุธแล้วเกียร์จะกระตุกนะครับถ้ารถไม่เคยหนักมาก่อนนะ ไม่มีเกียร์กระตุกไม่มีว่าวๆนะครับเพราะว่าใช้เฟิร์มแวร์อัปเดตตัวล่าสุดของรุ่นนะ ลงให้นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์ ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์เดิม ของรถถ้าเป็นตัวเก่านะครับไม่ใช้เราต้องใช้ของใหม่กว่านะครับ
คันเร่งติดขึ้นเยอะ
ดูรอบเครื่องกับดูไมล์นะครับก็จะขึ้นเร็วอยู่ ขอฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ใช้ตัวนี้อยู่นะ All New ไอ้ไททันนะครับตัวสี่ speed นะครับออโต้สี่ speed วี จี หนึ่งเจ็ดแปด ก็อัปเดตเฟิร์มแวร์กล่องหลักได้นะครับ มาเช็ค ใครลูกค้าน้าวุฒิที่ใช้ที่เคย remap ไปแล้วหรือใส่กล่องพ่วงไปแล้วเนี่ย แล้วอยากทราบซอฟต์แวร์รถตัวเองว่าซอฟต์แวร์ตัวไหน แวะมาเย็นๆได้ครับเดี๋ยวเช็คซอฟต์แวร์กล่องหลักให้นะครับ ส่วนจะเรื่องอัพได้อัพไม่ได้เดี๋ยวคุยกันนะครับหลังไมค์ นะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็ อาจจะอัพให้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าทำไปแล้วเนี่ยจะอัพให้กันเกือบทุกคันนะครับผม แต่ช่วงหลังๆนี่เจอเยอะครับรถหลายปี บางคันซอฟต์แวร์กล่องหลักเก่ามากเลยศูนย์สาม ศูนย์สี่เนี่ยหืม ซึ่งมันเป็นการลดทอนประสิทธิภาพของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องดังเกียร์ต่อไม่ดี แอร์ตัดเร็ว นะครับเสียงเครื่องเคกเนี่ย ซอฟต์แวร์กล่องหลักก็มีส่วนนะครับ อันนี้ที่ให้ดูกันหลายๆคันติดต่อมาเลยเพราะว่า มันมีเคสที่ว่า ไททันตัวใหม่ตัว ศูนย์เก้านะฮะซอฟต์แวร์กล่องหลักศูนย์เจ็ดเนี่ยแล้วดันไปลง ลงไฟล์เอาของปีศูนย์สามทับมาให้เนี่ยปรากฏว่า smart gauge ก็ใช้ไม่ได้ motor gauge ก็ใช้ไม่ได้
ต้องเข้าในมานานเดี๋ยวอยู่นอกนะ
อยู่ข้างในก่อนก็ได้ครับ
เข้าฝั่งนู้นเหลือนี่
จะเข้าเข้าอันนี้ก่อนก็ได้นะแล้วเข้าไปประปาดเข้า นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่จะเข้ามา เดี๋ยวน้าวุฒิเช็คซอฟต์แวร์กล่องหลักให้นะครับ อันนี้ก็มาลอง ไททัน ออโต้สี่ speed ให้นะแกลองขับเล่นดูนะ มีน้อยครับรถรุ่นนี้มีอยู่ขายอยู่ประมาณ ห้าหก เดือนเอง ครับไปปิวๆนะครับ
ไปปิวๆเลย ดึงคันเร่งแค่ไม่ถึงครึ่งนะเนี่ย เหมือนยกน้ำหนักรถออกไปสองร้อยกิโลอ่ะ
ก็ ลองดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ เป็นรถรุ่นที่หายากรุ่นหนึ่งนะ ไททัน เหมือนกับตัวหนึ่งร้อยสี่สิบที่เป็นกล่องหลักตัวใหม่ แต่ว่ายังเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่ เหมือนกับตัวนี้ครับ วี จี นะครับ ตัวสี่ออโต้สี่สปีด ก็มีมาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ขยับเกียร์ขยับเฟืองท้ายกัน อัตราเร่งดีกว่าเดิมเยอะนะครับ
ดีกว่าเดิมเยอะ
ไม่ไม่ได้ทำ top speed ให้ดูนะเพราะว่าอันตรายนะครับทางทางทางหลวงทางดูไอ้
รถเยอะ
ทางหลวงด้วยนะฮะไม่ใช่ที่ลองรถนะครับอันนี้เอามา test การขับขี่เฉยๆเมื่อคืนพามาวิ่งร้อยแปดเพราะว่ารถมันน้อยนะครับแล้วก็แป๊บเดียวไม่ได้แช่อะไร เมื่อวานก็ซอฟต์แวร์ปีศูนย์ห้านะก็อัพเป็นศูนย์เจ็ดให้เครื่องเงียบกว่าเดิมเยอะเจ้าของชอบมากเลยนะครับ